มีป่าอยู่ในบ้านส่อง8บ้านดาราคนในวงการบันเทิงที่ชอบต้นไม้เป็นพิเศษ ยกมาอยู่ใจกลางบ้าน ร่มรื่นเขียวขจี สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้า ฝังตัวอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ทุกวัน จะมีใครบ้าง แล้วบ้านแต่ละคนนั้นจะร่มรื่นกันขนาดไหน ไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 6 ฟอยณัฐพงษ์ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าดาราหนุ่มมาดกวนอย่างหนุ่มฟอยนั้น จะหลงไหลในธรรมชาติเป็นที่สุด ดูได้จากภาพที่มักจะอัพลงแล้วนั้น หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายว่านี่บ้านหรือป่ากันแน่ พอไม่ว่าจะมุมไหนก็มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด แต่ดูแล้วสวยสบายตา ตั้งแคมป์กางเต็นท์ได้สบายๆเลยจ้า อันดับที่ 5 ณัฐเทพหัสดิน หนุ่มภูมิหรือที่คุ้นชื่อกันว่าณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยา หลังจากช่วงที่ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วนั้น ก็ได้มาร่วมเป็นหนึ่งในสมาคมของคนรักต้นไม้ไปอีกคน จนได้ร่วมมือกับภรรยาอย่างนาน่า เปิดร้านขายต้นไม้แบบจริงจัง ซึ่งต้นไม้เหล่านั้นก็อยู่ในบ้านของเจ้าตัวนั่นเอง จากความรักและความชอบแบบเล็กๆ สู่การทำเงินแบบจริงจัง ไม่รักจริงทำไม่ได้นะคะเนี่ย อันดับที่ 4 เชอรี่เข็มอัปสร นางเอกตลอดกาลที่รักธรรมชาติไม่เป็นสองรองใคร เธอมักจะมาอัพรูปการใช้ชีวิตประจำวันให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ผ่านในอินสตาแกรม โดยแต่ละภาพนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่า เธอเป็นคนที่รักต้นไม้เป็นอย่างมาก แถมนอกจากนั้นยังชอบปลูกผักสวนครัวไว้ทำกับข้าวกินเองอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่น่าทำตามมากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 โอปอและหมอโอ๊ค นอกจากจะเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นแล้วนั้น บ้านก็ยังน่าอบอุ่นอีกด้วย จากที่เห็นการอัพลงในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะสวนไหนของบ้านนี้ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ แถมยังได้เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆให้กับแม่โอปออีกต่างหาก บ้านนี้ดูแล้วชุ่มฉ่ำสบายตา อบอุ่นทั้งบ้านและครอบครัวจริงๆ อันดับที่ 2 ก๊อตโบ พระเอกสุดหล่อสายติ้นอย่างหนุ่มก๊อตจิรายุ ที่มักจะอวดภาพบ้านที่อาศัยอยู่กับแฟนสาวคนสวยอย่างโบเบญจวรรณ บ้านที่สุดแสนจะเขียวขจี มีต้นไม้ทุกมุมบ้าน ไม่ว่าจะนอกบ้านหรือในบ้านก็มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด ดูอากาศสดชื่นอย่างแฮปปี้มากเลยทีเดียว อันดับที่ 1 เอมี่เจมส์ ปิดกันด้วยบ้านของคู่รักไฮโซของอดีตนางงามอย่างเอมี่มรกตและสามีอย่างหนุ่มเจมส์ที่นอกจากจะได้มงของความบ้านสวยแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าสาวเอมี่นั้นมักจะอัพรูปให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ถึงความร่มรื่นเขียวขจี โอบล้อมด้วยพันไม้นานาชนิด แม้กระทั่งกำแพงนั้นยังเหมือนกับทำจากต้นไม้ มีสีเขียวของต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ปกคลุมอยู่ทุกพื้นที่ ราวกับปราสาทของเจ้าหญิงกันเลยทีเดียว มองแล้วสบายตาน่าอยู่มากเลยจ้า